สวัสดีครับ ผมโด IsMyLife นะครับ วันนี้จะมาลง Defense Saint Haven กัน ก็ ลงแล้วได้อะไรนะ <laughs> ลงแล้วก็จะได้เหรียญพวกนี้มา เหรียญนี้นะ ลงรอบหนึ่งก็ได้ประมาณสี่เหรียญนั่นแหละ เอาไปแลกกับ เอ่อ guild master นะ คนนี้คนนี้ อาลุงคนนี้นะ
กิวนักผจญภัย
นี่อันนี้เลย
ยินดีต้อนรับคนหนุ่มสาวอย่างเจ้าทุกเมื่อ
เอาเอาไปแลกเจ็ตธาตุนะครับ ก็เอาไปลงกันเลยดีกว่า เพราะว่าเวลามันมีจำกัดนะครับ ในแต่ละวันเนี่ย มันมีเวลาจำกัดในการลง เวลาจะเข้าก็ไปที่ประตูวาร์ปทางไหนก็ได้ครับ ข้างล่างข้างบนก็ได้ แต่ว่าตรงนี้จะโอเคก่อนนะฮะ มีประตูวาร์ปทางไหนก็ได้ เข้าไปเลย เราจะดูเวลาเนี่ย ถ้าเราถ้ามันยังไม่ถึงเวลาเนี่ย มันจะไม่ให้กับไม่ให้กดเข้านะครับ จะมีเวลาเขียนอยู่ แต่ถ้าลงไปแล้วเนี่ย มันจะมีเวลากำกับว่าอีกสิบห้านาทีถึงจะลงได้อีก ลงเลยดีกว่า ไม่รอช้านะ ก็วันนี้เพิ่งลง เพิ่งเปิดใหม่ๆ สดๆร้อนๆเลยเซิร์ฟไทยนะ ลงไปรอบหนึ่ง เบลอๆมึนๆ <laughs> แต่ก็จะพอจะอธิบายได้บ้างนะ ว่าไอ้ Defense Saint Haven เนี่ย มัน ลงยังไง เป็นยังไงบ้าง แต่น่า น่าเสียดายนะครับ ที่ไม่สามารถ ลงกับเพื่อนได้ เพราะว่ามันจะสุ่มปาร์ตี้ให้ มันเป็น ตามสิบหกคนนะ แต่เรา เราจะถูกสุ่มปาร์ตี้ไปว่า อ่า เราจะอยู่ปาร์ตี้ไหน คือถึงจะเข้าพร้อมกับเพื่อนเนี่ย เราก็ไม่ได้อยู่ปาร์ตี้เดียวกับเพื่อนนะครับ โอเค โอ้ กระตุก เปิดมาอยู่ข้างในนะ แล้วก็ถูกดึงมาอยู่ข้างนอก ก็ตีบอสกันเลย โอเค สี่หลอดอยู่เลยนะ แสดงว่าเพิ่งเริ่มนะเนี่ย โอ้ แหลกไป เป็นเนส เอ่อ เรียกว่าเนสดีหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เรียกว่าเป็นดานสิบหกคนแล้วกันครับ เป็นเนสสิบหกคนก็ได้ อ่า เราก็ช่วยช่วยเพื่อนตีไปเรื่อยๆนะ เมื่อ บอสหมดหลอดเราก็ได้ของรางวัล นั่นเอง ด่านนี้เนี่ย ถ้าเราตายเนี่ย เราจะไม่สามารถทำอะไรได้นะ เป็นผี ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ วิธีเกิดก็เราไม่ต้องใช้เกิดฟ้าครับ น่าทุกครั้งที่หมดหนึ่งหลอดถ้าดูจากจากการลงที่ครั้งที่แล้วที่ผมลงเนี่ยตอนที่มันล้มเนี่ยให้เราขึ้นมาข้างบน ตามไต่ข้ามขามาแบบนี้ขึ้นไปข้างบนนะ เราจะไม่โดน damage ข้างล่าง ถ้าเกิดใครโดนเนี่ยจะตายแบบคนนี้ตายข้างล่างนะครับ แล้วบอสมันจะกลิ้งซึ่งถ้าคนตายเนี่ยไม่สามารถกดเกิดได้จนกว่าเพื่อนจะไปช่วยชุบครับ เดี๋ยวหาศพคนเมื่อกี้ก่อนอยู่ข้างใน ชุบได้ไหมเนี่ย ถ้าเราไม่ไปชุบเขาเนี่ยในเวลาที่กำหนดเนี่ยเขาก็จะหลุดออกจากดันไปครับ ซึ่งชุบเราก็ไม่ต้องเสียคนตายก็ไม่ต้องเสียอะไรเลยครับ ก็ชุบได้เรื่อยๆเลยเห็นเห็นเพื่อนล้มเห็นเพื่อนตายก็รีบไปช่วยชุบครับหรือว่าช่วยๆกัน ซึ่งเราก็ลุยอย่างไม่ต้องกลัวตายก็ได้ พอตายปุ๊บก็มีคนมาชุบแถมไม่ต้องเสียอะไรเลย ตีให้เต็มที่ <laughs> โอ้แหลกมาก โอ้ ก็คาดการณ์ว่าประมาณว่าทุกครั้งที่หมดหนึ่งหลอดเนี่ย มันจะใช้ท่าเรียกว่าท่าอะไรดีล่ะระเบิด ระเบิดทั้งแมปอะแล้วเราต้องปีนขึ้นไปอยู่ข้างบนตัวมันประมาณนั้นแหละ นี่นี่ท่านี้ เดี๋ยวจะลองอยู่ข้างล่างแล้วกัน ว่าตายเป็นยังไง ต้องฝากความหวังให้เพื่อนๆชุบเราด้วยนะ <laughs> ลงมาชุบไหม อ่ะมีคนใจดีชุบเราแล้วถ้าเรากดปฏิเสธเนี่ยเราจะหลุดออกนอกดันนะจากที่ผมฟังมาจากเพื่อนผมนะ <laughs> แต่ถ้าเรากด Y ยอมรับปุ๊บเราก็ลุยต่อเลยไม่ต้องเสียอะไรเลยไม่ต้องเสียเกิดเราแล้วก็ไม่ต้องเสียเกิดคนที่ชุบด้วย ลุยได้ง่ายๆเลย Defense Seven แต่จำกัดเวลาลงเท่านั้นเองอย่างวันนี้เนี่ยวันสิบสอง เพิ่งเปิดเซิร์ฟสดๆร้อนๆเนี่ยเขากำหนดให้ตอนสามทุ่มถึงสี่ทุ่ม ตอนเราครบลงครบหนึ่งครั้งเนี่ย เราจะถูกจำกัดเวลาสิบห้า สิบห้านาทีใช่โอ้ สิบห้านาที เราต้องรออีกสิบห้านาทีถึงจะลงใหม่ได้ก็คือใครมีหลายตัวก็เปลี่ยนตัวก็ได้ เดี๋ยวรอบอสออกจากตรงนี้ก่อน ถ้าเกิดหลอดข้างล่างหมดนี่รู้สึกว่าจะหลุดออกนอกดันเลยนะถ้ามีคนมาจุ ตีให้ตาย <laughs> โอเค thank you แล้วกดเก็บเหรียญให้หมดนะ ไม่ต้องหมุนแย่งกับใครนะ ก็ลงจบก็จะสามารถออกได้เลย ก็มาเปิด เราได้ถุงม่วงมาอันหนึ่งไปสุ่มว่าได้อะไรก็แล้วแต่ดวงแต่กรรม <laughs> ก็ไป เสร็จแล้วนะ จบอย่างรวดเร็ว Defense Saint Haven ที่บอกว่าไม่สามารถลงกับเพื่อนได้เนี่ย เพราะว่าตอนกดเข้าดันเนี่ย จะสุ่มปาร์ตี้ ให้เรา ทางเซิร์ฟเลย จะสุ่มปาร์ตี้เข้าไป เวลาจะลงอีกครั้งเนี่ย มันจะขึ้นมาว่าเนี่ย เราต้องรอเวลาเท่านี้ ถึงจะสามารถลงได้อีก แล้วจำกัดเวล สี่สิบ ขึ้นไปถึงสามารถลงได้ คือเวล สี่สิบ ก็สามารถลงได้แล้ว ไม่ต้องเวลตันก็ได้ นี่มันจะมีเขียนคำอธิบายไว้เลย ก็คลิปนี้ก็เร่งรีบรีบทำมาก เพราะเดี๋ยวเวลาจะไม่ทันก็ไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเลยครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับ